ดูที่อยู่วันนี้จะพามาชม บ้านสไตล์นอร์ดิก แนวเข้ม เท่ ด้วยวัสดุแนว earth tone หลังนี้กันค่ะ พื้นที่หน้าบ้านกว้าง location ดี ทำเลโซนหนองจ๊อมสันทราย วิวสวยใกล้ธรรมชาติ และสิ่งอำนวยความสะดวกครบ ไปชมบ้านพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ดูที่อยู่วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมบ้านเดี่ยวหลังนี้กันค่ะ บ้านสไตล์นอร์ดิกหลังนี้ เป็นบ้านใหม่เพิ่งก่อสร้างเสร็จ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสิบสี่ ตารางเมตร บนพื้นที่ หกสิบ ตารางวา ฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขก หนึ่ง ห้องครัว และ สอง ที่จอดรถค่ะ การเดินทางมาที่บ้านหลังนี้ สามารถมาจากถนนสันทรายแม่โจ้สายเก่า เลี้ยวเข้ามาในซอยเพียง สาม นาทีเท่านั้นค่ะ บ้านหลังนี้ห่างจากที่ว่าการอำเภอสันทรายเพียง ห้า นาที ตลาดสดสันทรายหลวง ห้า นาที โลตัสโกรเฟส สิบ นาที ห่างจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ สิบ นาที และห่างจากเซ็นทรัลเฟสติวัลเพียง สิบห้า นาทีค่ะ ความพิเศษของบ้านหลังนี้คือ ตัวบ้านหันรับเข้ากับวิวทุ่งนาค่ะ ได้ feel heal ใจกับบรรยากาศธรรมชาติสุดๆ ตัวบ้านเป็นสไตล์นอร์ดิก ตกแต่งด้วยโทนสีเทาเข้ม ตัดกับสีน้ำตาลลายไม้ ให้ความรู้สึกเท่ โดดเด่นมากๆค่ะ ด้านหน้ามีโรงจอดรถที่สามารถจอดรถได้ถึง สอง คัน พร้อมหลังคาโรงจอดรถ และปูกระเบื้องและเทพื้นคอนกรีตไว้ให้ด้วยค่ะ แถมยังมีพื้นที่สีเขียวหน้าบ้านกว้างจุใจ สามารถปลูกต้นไม้หรือเอาไว้เป็นพื้นที่สันทนาการก็ได้เช่นกันค่ะ ทางเข้าตัวบ้านมีดีไซน์ที่สวยงาม ประตูหน้าบ้านเป็นประตูกระจกบานสไลด์ค่ะ เปิดเข้ามาในตัวบ้านจะเจอกับโซนห้องนั่งเล่น ดีไซน์น่ารัก ห้องกว้างกำลังดี พร้อมกระจกบานใหญ่ช่วยให้แสงส่องถึง ไม่มืดและไม่อึดอัดค่ะ บนฝ้าเพดานห้องนั่งเล่น ดีไซน์เป็นแบบเฉียงตามหลังคา เพิ่มความสวยงามค่ะ มีการตกแต่งกระจกด้านบนเพื่อให้แสงธรรมชาติลอดผ่านเข้ามาในตัวบ้านได้ด้วยค่ะ ถัดมาจากห้องนั่งเล่นจะเป็นโซนห้องครัวค่ะ ความพิเศษเลยก็คือมีการกั้นห้องครัวให้เป็นสัดส่วน เพื่อไม่ให้กลิ่นและควันเล็ดลอดออกมาจากห้องครัวค่ะ ภายในห้องครัวมีความกว้าง ใครที่ชอบทำกับข้าวเนี่ยต้องถูกใจแน่นอนค่ะ ถัดมาเป็นห้องน้ำกลางบ้านค่ะ ตกแต่งด้วยโทนสีขาว พร้อมติดตั้งชุดสุขภัณฑ์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ มาที่ห้องนอนห้องแรกกันค่ะ ห้องนี้เป็นห้อง Master Bedroom ซึ่งอยู่ด้านหน้าของตัวบ้าน มีขนาดกำลังดี ตกแต่งด้วยโทนสีขาว ความพิเศษคือมีห้องน้ำในตัวค่ะ เป็นส่วนตัวและสะดวกมากๆ ห้องนอนอีกสองห้องของบ้านหลังนี้ จะอยู่ด้านหลังของตัวบ้านค่ะ มีขนาดกำลังดี สามารถเป็นห้องนอนของเด็กๆ หรือเปลี่ยนเป็นห้องอเนกประสงค์ก็ได้ค่ะ ด้านหลังของตัวบ้านเป็นพื้นที่ซักล้างค่ะ และมีพื้นที่สีเขียวให้สามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ด้วยค่ะ บ้านหลังนี้ราคาเพียง สองจุดสี่เก้า ล้านบาทเท่านั้นค่ะ ฟรีค่าโอนและของแถมอีกเพียบ ทั้งปั๊มน้ำหนึ่งตัว ถังเก็บน้ำ เครื่องกรองน้ำใช้สำหรับครัวเรือน เคาน์เตอร์ครัว ผ้าม่านทั้งหลัง มิเตอร์ไฟ สนามหญ้า และระบบท่อกำจัดปลวกค่ะ ถ้าสนใจบ้านหลังนี้ สามารถนัดดูบ้านจริงกับเรา พร้อมลองยื่น Pre-Approve ดูวงเงินก่อนซื้อได้นะคะ เรายื่นเรื่องพร้อมดำเนินเอกสารให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ถ้าสนใจสามารถติดต่อเข้ามาที่เพจดูที่อยู่ หรือช่องทางอื่นๆของดูที่อยู่ได้เลยนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้ดูที่อยู่ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้กับดูที่อยู่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ